ทางยูเครนนั้นส่งฝูงโดรนกว่า100 ลำ มุ่งเป้าโจมตีกรุงมอสโกนะคะและหลายพื้นที่ของรัสเซียในวันอังคารเป็นเหตุให้มีผู้เสียชีวิตอย่างน้อย1ราย และบ้านเรือนหลายสิบหลังเสียหายรวมทั้งทำให้เที่ยวบินอย่างน้อย 50 เที่ยวบินต้องเปลี่ยนเส้นทางจากสนามบินรอบๆเมืองหลวงของรัสเซียค่ะ ภาพถ่ายแสดงให้เห็นความเสียหายของอาคารที่พักอาศัยในเรเมนสโคเยใกล้กับกรุงมอสโกนะคะจากเหตุโจมตีด้วยโดรนของยูเครนเมื่อวันอังคารค่ะทางกระทรวงกลาโหมรัสเซียเผยว่าได้ทำลายโดรนยูเครนอย่างน้อย 20 ลำ ซึ่งเข้าถล่มกรุงมอสโกและพื้นที่โดยรอบมีประชากรกว่า 21 ล้านคนอยู่ในบริเวณดังกล่าวและมีการทำลายโดรน 124 ลำในอีก 8 แคว้นของรัสเซียในช่วงเวลาเดียวกันนี้ด้วยนะคะทางการมอสโกรายงานผู้เสียชีวิตอย่างน้อย 1 รายใกล้กับกรุงมอสโกและสนามบิน 3 แห่งจาก 4 แห่งที่อยู่ใกล้เคียงเมืองหลวงต้องระงับการบินนานกว่า 6 ชั่วโมงและเปลี่ยนเส้นทางการบินอย่างน้อย 50 เที่ยวบินจากเหตุโจมตีดังกล่าวประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินแห่งรัสเซียเรียกการโจมตีด้วยโดรนของยูเครนต่อโครงสร้างพื้นฐานพลเรือนว่าเป็นการก่อการร้ายและให้คำมั่นว่าจะโจมตีโต้กลับทางโฆษกรัฐบาลทำเนียบเครมลินเดมิทรี เพสคอฟกล่าวกับผู้สื่อข่าวว่าการโจมตีด้วยโดรนครั้งนี้เป็นอีกเครื่องเตือนถึงธาตุแท้ของผู้นำทางการเมืองยูเครนและว่าไม่มีทางที่การโจมตีช่วงข้ามคืนบริเวณย่านที่พักอาศัยจะเกี่ยวข้องกับปฏิบัติการทางทหารได้และว่ารัสเซียจะเดินหน้าปฏิบัติการพิเศษทางการทหารในยูเครนเพื่อปกป้องประเทศจากการกระทำเช่นนี้อีกด้านหนึ่งยูเครนกล่าวว่ารัสเซียโจมตีช่วงข้ามคืนด้วยโดรน 46 ลำแต่ว่าสกัดไปได้ 38 ลำนะคะแต่ไม่ได้ให้ความเห็นใดๆเกี่ยวกับการโจมตีที่เกิดขึ้นในกรุงมอสโกเมื่อวันอังคารสงครามที่รัสเซียส่งทหารรุกรานยูเครนที่เริ่มมาตั้งแต่ปี 2022 ได้เน้นไปที่การโจมตีด้วยปืนใหญ่และโดรนบริเวณแนวหน้าทางตอนใต้และตะวันออกของยูเครน ทั้งสองประเทศต่างซื้อหาและพัฒนาโดรนรุ่นใหม่นำไปใช้ในสมรภูมิในหลากหลายยุทธวิธีและหาหนทางใหม่ในการทำลายโดรนเหล่านี้ขณะที่ทั้งสองฝ่ายก็อ้างว่าได้ใช้ฝูงโดรนในการโจมตีโครงสร้างพื้นฐานด้านการทหารและพลังงานค่ะคุณทรงพจน์ค่ะ